สวัสดีค่ะดิฉันนางเรนูบูรณสุคน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพแปรรูปกุ้งบ้านคลองหนึ่ง ตำบลไทรมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ก็เริ่มจากเราเนี่ย ได้ทำกุ้งอบแห้งทีนี้ชิ้นส่วนของกุ้งที่เหลือที่เราต้องแกะออกก็คือในส่วนของ ตัวตัวคางคืออยู่ที่หัวกุ้งเนี่ยค่ะ เราแกะแล้วเราก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรเราก็เราก็ทิ้งเป็นอาหารปลาสิ่งที่เราคิดได้ตอนแรกคือเป็นอาหารปลา แล้วก็พอมาดูว่า มันน่าจะมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นต้นทุนมันรวมอยู่ในเวลาเราซื้อกุ้งมาเนี่ยแล้วมันก็รวมอยู่ในตัวกุ้งหมด ไปเข้ารับการอบรม แล้วก็เราก็สอบถามเขาว่าคางกุ้งอ่ะทำยังไง มันถึงจะ เพิ่มมูลค่าได้ แล้วก็ ถ้าทอดยังไงมันถึงจะจะกรอบ ใน โรงเรือนที่เป็นระบบเปิด แล้วก็เราก็ผลิตสินค้าออกมาเนี่ย ลูกค้าก็ ยังไม่เป็นที่รู้จักแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ตัวไหนที่จะการันตีให้ลูกค้าในความสะอาดและปลอดภัย ก็ได้คำรับคำแนะนำจากพัฒนาชุมชน จากหน่วยงานของรัฐภาค กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วก็ทางอุตสาหกรรมจังหวัดทางสาธารณสุขซึ่งเขาได้เห็นผลิตภัณฑ์เราแล้วในตัวของกุ้งอบแห้ง ก็ คนที่มาเห็นคนที่รู้จักเราก็มั่นใจแต่คนที่เขาไม่เคยเห็นเราไม่รู้จักเรา เขาก็จะไม่มีความมั่นใจในความสะอาดเราก็เลยจำเป็นต้องทำ อย. คางกุ้งก็มีความแตกต่างที่คางกุ้งเรานั้นกินกับสมุนไพร ถั่วลิสงทอดอบกรอบแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ ถ้าท่านได้ชิมแล้วท่านก็จะรู้ว่ามันมีความที่อร่อยกลมกล่อม กรุบกรอบในส่วนของคางกุ้งนะคะ